ภาวะขาดธาตุเหล็กเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้บ่อย มาเช็คสัญญาณเตือน รู้ก่อนเป็นโรคโลหิตจางค่ะ การขาดธาตุเหล็กเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้มากพอๆกับโรคฮิตประเภทอื่นๆ เป็นต้นเหตุของโรคโลหิตจาง มักเกิดขึ้นกับผู้หญิง รวมทั้งกลุ่มคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ ธาตุเหล็กสำคัญกับผู้หญิงยังไง ก็เพราะว่าผู้หญิงมีโอกาสสูญเสียธาตุเหล็กในร่างกายมากกว่าผู้ชาย จากการมีประจำเดือนและอาจจะมีแนวโน้มสูญเสียธาตุเหล็กมากขึ้น หากสาวๆไม่บริโภคเนื้อสัตว์ หรือในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ร่างกายก็ต้องการธาตุเหล็กเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างเม็ดเลือดแดง มาเช็คสัญญาณขาดธาตุเหล็ก เริ่มดูแลก่อนสายไปค่ะ ขี้หนาว มือเท้าเย็น ผมร่วง ผมบาง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ลิ้นอักเสบโดยไม่มีการติดเชื้อ ลิ้นบวม ตุ่มบริเวณลิ้นหายไป ประสิทธิภาพของสมองลดลง มีอาการเหม่อลอยบ่อยขึ้น ตัวซีด เปลือกตาด้านในซีด ริมฝีปากแห้งแตก โดยเฉพาะบริเวณมุมปาก ร่างกายไวต่อเชื้อโรค มีโอกาสติดเชื้อต่างๆได้ง่าย มีอาการขาอยู่ไม่สุข ต้องสั่นขา เขย่าขาตลอดเวลา หน้ามืด วิงเวียนบ่อย หายใจติดขัด เจ็บแน่นหน้าอกเวลาออกกำลังกาย ปวดศีรษะ หนักหนักหัว เหมือนสมองไม่โปร่งใส รู้สึกขาดสมาธิ เบื่ออาหาร รู้สึกอยากกินอาหารรสชาติแปลกๆ มีดอกเล็บขึ้น เล็บเป็นรูปช้อนหรือหนังเล็บลอก ใจสั่นง่าย แม้จะแค่เดินในระยะใกล้ๆ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดจาง หรือเลือดหนืด ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือดและเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณคุณภาพการไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี เสริมสร้างพลังชี บำรุงเลือดเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า